ด้วยพลังใจ
การสวดมนต์ต้องจุดธูปเทียนหรือไม่ จุดก็ได้ ไม่จุดก็ได้ หมายความว่า ถ้าคิดว่าจุดแล้วปลอดภัย ไม่มีอันตรายก็จุด แต่เมื่อจุดแล้วต้องดับก่อนนอนเพื่อความปลอดภัย ไม่ควรประมาท
กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับ สำหรับ 99 รายชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้ร่วมส่ง SMS เข้ามายังรายการของเรานะครับเพื่อรับพระชัยวัฒน์เมตตาน้อยของท่านอาจารย์นะครับคุณผู้ชมยังคงตรวจสอบรายชื่อได้จากทางด้านล่างของหน้าจอทีวีของคุณนะครับว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีนะครับได้รับพระชัยวัฒน์เมตตาน้อยของท่านอาจารย์หรือเปล่านะครับรวมไปถึง คุณสิริลักษณ์อิโนอุจินะครับที่ได้รับ ภาพถ่ายรวมกูรูพลังใจทั้ง 4 ท่านนะครับเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าส่งมาเป็นลำดับที่ 52 ตามกติกาที่ท่านอาจารย์จะมอบให้เพิ่มนะครับก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมวันอังคารนะครับจะได้สนทนาธรรมกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสผู้เชี่ยวชาญทางด้านอภิญญาจิตเมตตาธรรมสอนในเรื่องของการเปิดกรรมมากว่า 40 ปีท่านนั่งอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันอังคารนะครับอยู่กับท่านอาจารย์อีกหนึ่งวันนะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารอาจารย์ครับรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 99 ท่านนะครับรวมไปถึงคุณสิริลักษณ์นะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงสักนิดหนึ่งเห็นว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อีกหนึ่งท่านด้วย
ครับ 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 ครับคุณศรีลักษณ์ อิโนอุจินะครับ ศึกเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ รุ่นแรกๆเลยแล้วก็ได้เข้ามาอบรมกับอาจารย์ในครั้งแรกก็คือผ่านทางรายการพลังใจถือเป็นแฟนรายการพลังใจของเราอย่างเหนียวแน่นมีกิจกรรมอะไรคุณศรีลักษณ์ก็จะติดตาม ไปประจำโดยดูผ่านรายการเนี่ยเย็นนี้ก็คงจะนั่งดูอยู่ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณศิริลักษณ์ด้วยอยู่ถึงจังหวัดนครสวรรค์มีกิจกรรมอะไรก็จะวิ่งมากรุงเทพบางครั้งต้องตื่นตีสองตีสามเพื่อมารอรถประจำทางแล้วมาถึงกรุงเทพมาตอนเช้านะครับหลายครั้งเลยได้เจอคุณศิริลักษณ์จนจำได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รูปของกูรูรายการพลังใจทั้งหมด4ท่านคุณศิริลักษณ์ส่งมาในอันดับที่52พอดีนะครับก็ขอแสดงความดีด้วยแล้วก็ทุกท่านทั้งหมด99ท่านที่ส่ง SMS ลงเลขคู่มาตั้งแต่2 4 6 8 10 12 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ99ท่านนะครับรายชื่อไม่ใช่รายชื่อเบอร์โทรศัพท์ท่านปรากฏวิ่งอยู่บนจอนะครับให้ท่านดูว่ามีเลขของท่านไหมแล้วให้ติดต่อกลับมาที่เจ้าหน้าที่นะครับบางท่านถ้าสะดวกขอให้มารับด้วยตนเองที่ตึก OCM ตอนนี้อาจารย์เอาพระนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วและสำหรับท่านที่ ได้มีโอกาสโชคดีคราวที่แล้วอีก40ท่านได้รูปรุ่นพิเศษของอาจารย์นะครับรุ่น อุดมสมบูรณ์พูนสุข รุ่นร่มเย็นเป็นสุขนะครับไร้ทุกข์ร่ำรวยไร้โรคานะครับ40ท่านตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะทยอยส่งไปให้ท่านรอนะครับอีกไม่กี่วันคิดว่าคงจะได้ครบกันหมดทุกท่านที่เสียเวลาเพราะอาจารย์ต้องนั่งเซ็นนั่งเขียนด้วยตัวเองทุกแผ่นทุกใบเลยทั้งหมด40ท่านทั้งยันทั้งตัวคำอวยพรทั้งเซ็นชื่ออาจารย์เลยเสียเวลามากๆนะครับรอคิดว่าทุกท่านคงได้ครบถ้วนในไม่กี่วันนี้นะครับ
ครับก็นี่นะครับท่านอาจารย์ได้บอกแล้วนะครับว่า ทุกภาพนะครับหรือว่าทุกวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านอาจารย์นำมามอบให้นะครับท่านอาจารย์ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้ยินแบบนี้แล้วก็ รอนานแค่ไหนก็รอได้นะครับถ้าหากเป็นของที่ระลึกจากท่านอาจารย์นะครับที่ส่งให้ไปนั่นเองนะครับวันนี้ประเด็นสนทนาธรรมของเรานะครับก็จะมาพูดกันในเรื่องของคำสอนที่แท้ของศาสนาพุทธนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยประเด็นที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานกันด้วยนะครับเพราะว่ามีคำถามจากทางบ้านที่ถามกันเข้ามานะครับในเรื่องของ การตัดสัญญากรรมกับอโหสิกรรมมีความแตกต่างกันอย่างไรและมีหลักในวิธีการปฏิบัติทำได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันในช่วงท้ายของการบรรยายของท่านอาจารย์นะครับวันนี้ประเด็นการบรรยายธรรมของท่านอาจารย์นะครับคำสอนที่แท้ของศาสนาพุทธคืออะไรครับ
ครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง นะครับสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาก่อนอื่นเราต้องรู้กันว่าศาสนานั้นคืออะไร นะครับ หลายท่านนับถือศาสนาแต่บางท่านก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะศาสนานี่มันคืออะไรศาสนาจริงๆแล้วก็คือความเชื่อนะครับความเชื่อของกลุ่มชนนะครับ องค์ประกอบของศาสนามีอะไรบ้างมีศาสดาก็คือผู้ให้คำสอน ให้แล้วเขาเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าท่านใดให้คำสอนแล้วไม่มีคนเชื่อเลยเอ๊ะเราคิดว่าเป็นอย่างนี้นะแต่ไม่มีสักคนเดียวเชื่อเลยอันนั้นถือว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวยังไม่เป็นศาสนานะครับเพราะอะไรศาสนาเมื่อมีผู้สอนก็คือศาสดาแล้วหรือผู้ให้คำสอนแล้วนะครับ มีองค์ประกอบตามมาก็คือคำสอนของศาสดาประการที่3ก็คือสาวกหรือบริวารนะครับเป็นตัวสำคัญประการที่4ก็คือพิธีกรรมเพราะฉะนั้นศาสนาจะต้องมี4ประการนี้เป็นอย่างน้อยเป็นองค์ประกอบคือศาสดาคำสอนสาวกและพิธีกรรมจะเห็นว่าทุก ศาสนาจะต้องมีศาสดามีคำสอนมีสาวกและพิธีกรรมนี่เรียกว่าองค์ประกอบของศาสนาเพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะสงสัยปัจจุบันนี้ศาสนาในโลกนี้มีมากมายเหลือเกินอาจารย์ไม่เอามาบอกครับศาสนาอะไรบ้างเพราะมีผู้ค้นคิดใหม่ๆในยุคหลังๆมาเยอะแยะทำให้หลายๆท่านเนี่ยอาจจะสับสนบางท่านเห็นว่ามีศาสนาบางอย่างขึ้นมาใหม่ๆ ก็ตื่นตัวอยากจะไป นับถืออยากจะไปปฏิบัติบ้างเอ๊ะปฏิบัติแล้วดีปฏิบัติแล้วชอบแต่แต่ละท่านไม่ทราบเลยว่าการปฏิบัติดีหรือชอบที่ท่านเข้าใจนั้นเป็นเช่นไรนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้โอกาสนี้ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่งที่ว่าหัวใจของพุทธศาสนานั้นคืออะไรหลักหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นก็คือ ทานศีล ภาวนาภาวนาแล้วเกิดปัญญาเกิดปัญญาสุดท้ายที่ศาสนาพุทธไม่เหมือนกับศาสนาอื่นเลยนั้น คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของ การหลุดพ้นนี่ครับหัวใจของพระพุทธศาสนาส่วนสำคัญที่สุดก็คือการทำตัวเองให้หลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารเพราะมันน่าสงสารซึ่งพระพุทธองค์หรือพระศาสดาทุกๆองค์ในศาสนาพุทธท่านได้รับท่านได้รู้ท่านได้เห็นแจ้งจึงนำวิธีการในการที่จะออกจากวัฏฏะสงสารคือการเข้าถึงซึ่งพระนิพพานนั่นเองถือเป็นจุดสุดยอดในพระพุทธศาสนาซึ่งในศาสนาอื่นๆไม่มีครับศาสนาอื่นไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะไม่มาพูดณที่นี้นะครับของเราในสายศาสนาพุทธเราก็พูดตรงนี้นะครับศาสนาอื่นไม่มี ทำไมพระองค์สอนเรื่องนิพพานพุทธองค์ได้รู้แจ้งเห็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้น เราไม่ใช่จะเกิดเป็นมนุษย์ผู้มีสุขอย่างเดียวหลายท่านเกิดมานั้นมีทุกข์ ทุกข์ยากทุกข์ทรมานด้วยมีกิเลสตัณหาเป็นสิ่งมอมเมาเป็นเครื่องผูกรั้งให้เราอยู่ในวัฏฏะมิจบมิสิ้นวันดีคืนดีก็กลายเป็นเปรตเป็นอสุรกายวันดีคืนดีก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อมีบุญบารมีดีหน่อยบำเพ็ญดีหน่อยเป็นเทวดาเป็นพรหม สุดท้ายก็ไม่ไปไหนวนเวียนอยู่เนี่ยน่าเบื่อเหลือเกินพุทธองค์ได้รู้ตรงนี้จึงนำหลักหัวใจในการศึกษาในเชิงปัญญาเข้ามาสอนเวไนยสัตว์คืออุบาสกอุบาสิกาและเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ให้รู้แนวทางที่จะทำอย่างไรให้ออกจากวัฏฏะก็คือการกระทำให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ภาวะ ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นภาวะที่พ้นจากวัฏฏะพ้นจากกรรมแล้วกรรมต่างๆไม่สามารถจะติดตามได้เหมือนกับเป็นบรมสุขไม่ต้องลงมารับทุกข์ไม่ต้องเกิดมารับทุกข์อีกพูดง่ายทำให้ไม่เกิดนั่นเองซึ่งศาสนาอื่นไม่มีเลยนะครับไม่มีกล่าวถึงเลยการทำไม่ให้เกิดทำอย่างไรไม่มีมีศาสนาพุทธศาสนาเดียวในโลกนะครับ ที่สอนเรื่องของพระนิพพานนั้นเรื่องพระนิพพานจึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในศาสนาพุทธและพุทธองค์เองพระอริยสงฆ์เจ้าจึงเดินแนวทางของพุทธองค์ในการนำเข้าไปสู่พระนิพพานเพื่อแต่ละคนนั้นให้พ้นจากโลกพ้นจากวัฏฏะไม่ต้องไปอยู่บนดาวอังคารไม่ต้องไปอยู่ในอุตรกุรุทวีปไม่ต้องไปอยู่ในทเวหทวีปไม่ต้องไปอยู่ในอปรโคยานทวีปไม่ต้องมาเกิดในชมพูทวีปหรือในกาแล็กซี่ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยพุทธองค์สอนวิธีการนี้ซึ่งเป็นอัศจรรย์เหลือเกินซึ่งไม่มีที่ไหนสอนนี่คือหัวใจพระพุทธศาสนาก็คือเรื่องของการสอนให้พ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานนั่นเองนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าคำสอนที่แท้ของศาสนาพุทธคืออะไรนะครับแล้วก็จากที่เมื่อวานนี้นะครับที่เราได้สนทนากับท่านอาจารย์เอาไว้นะครับในเรื่องของการปฏิบัตินั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากมีคุณผู้ชมที่ยังมีความวิตกสงสัยนะครับในเรื่องของการนั่งสมาธินะครับจนยกระดับขึ้นไปสู่กรรมฐานแล้วก็กลายเป็นผู้มีปัญญาในเรื่องของการยกระดับไปสู่การนั่งวิปัสสนานั่นเองนะครับเพราะบางคนก็ไม่ปรารถนาที่จะ ได้รู้ได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่บางคนนั่งเพื่อให้เกิดความสงบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่อยากจะสงบแล้วมีปัญญารู้รอบคิดเห็นก็สามารถยกระดับไปสู่การวิปัสสนานั่นเองนะครับ คำถามที่ถามเข้ามานะครับอาจารย์ครับเมื่อวานนี้ก็ถามเข้ามาในเรื่องของการตัดสัญญากรรมกับอโหสิกรรมมันมีความแตกต่างกันมากน้อยยังไงครับอาจารย์ครับ
ผู้ถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับสงสัยเรื่องของ การตัดสัญญากรรม กับอโหสิกรรมว่าต่างกันอย่างไรเอาครับอาจารย์ก็จะตอบในเชิงของผู้ปฏิบัติแล้วกันและเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนในเรื่องของอโหสิกรรมถือเป็นกรรมประเภทหนึ่งใน12ประเภท นะครับ มีกล่าวไว้ใน คัมภีร์วิสุทธิมรรค นะครับ กังขาวิตรณวิสุทธินิเทศนะครับในเรื่องของอโหสิกรรมเป็นหนึ่งในกรรม12ประเภทบุคคลที่เคยทำกรรมกันมาแล้วก็ดีนะครับทำกรรมกันมาแล้วก็ดี เมื่อถึงเวลามีโอกาสเขาได้เจอกัน หรือเคยเกลียดแค้นเครียดแค้นอย่างใดกันมาก็แล้วแต่จะกี่ชาติก็แล้วแต่ นะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเอาแค่ชาติปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไปทำไม่ดีกับใครคนใดคนหนึ่ง วันดีคืนดี นะครับเราเกิดนึกได้ เราเคยไปทำกับเขาไว้เขาไม่เคยถือโทษโกรธเราเลย นะครับสุดท้ายเราละอายใจตัวเอง กลับไปขอโทษเขาบอกเธอเราขอโทษเธอได้ไหมที่อดีตที่ผ่านมานั้นเราทำไม่ดีแก่เธอมาตลอดแต่เธอก็ไม่เคยโกรธเกลียดเราแม้แต่นิดเดียวเราทำให้เธอเจ็บแค้นน้ำใจมานับมิถ้วนเธอไม่เคยโกรธเราจนเราละอายใจ เธออย่าถือโทษโกรธเราเลยนะเพื่อนอีกคนก็บอกเราไม่เคยโกรธเธอเลยไม่เป็นไรหรอกเอาเราให้อภัยเธอนี่ครับอันนี้เรียกว่าอโหสิกรรมแล้วอาจารย์ยกตัวอย่างนะให้เห็นทันตาก็คือชาติปัจจุบันก็คือการโหสิกรรมก็คือถ้าเราทำกรรมกับผู้ใด แล้วระลึกได้ได้มีโอกาสไปกล่าวขอโทษความผิดกับผู้นั้นแล้วผู้นั้นยินดีรับรู้แล้วไม่ถือโทษเราเรียกว่าอโหสิกรรมนั้นจบสิ้นนะครับไม่มี หรือบางท่านจะยกตัวอย่างที่ผ่านมา ติดตามมาผ่านภพผ่านชาติอปราปริยเวทนียกรรมหลายภพหลายชาติตามมาซึ่งมีให้เห็นเยอะแยะในปัจจุบันประสบเหตุเพศภัยหลายท่านไม่ทราบในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเป็นเรื่องลึกซึ้งมากครับเป็นเรื่องลึกซึ้งมากติดตามมาแล้ววันดีคืนดีเราก็ทำความดีนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาประจำจนสุดท้าย เขาเห็นว่าเราตั้งใจจริงที่อยากจะทำบุญอุทิศให้เขาและตั้งใจกรวดน้ำที่ส่วนกุศลให้เขา เขาก็ไม่ตามร้างจองล้างจองผานเราอโหสิให้เรานี่เรียกว่ากรรมจบสิ้นด้วยเขาไม่ถือโทษโกรธเราแล้วเป็นเรื่องของการอโหสิกรรมนะครับนี่การอโหสิกรรมการตัดสัญญากรรมนี้อาจารย์ไม่ทราบรายละเอียด
ครับ
ของตรงนี้ผู้ถามตัดสัญญากรรมอาจารย์เอาตามความรู้แล้วกันนะครับจริงการตัดสัญญากรรมนั้นอาจจะเป็นนิยามของคำพูดบางอย่างเพื่อให้ กรรมนั้นจบสิ้นกันสัญญาคืออะไรครับเช่น โต๊ะนี่ก็เรียกว่าสัญญาทุกคนเห็นอย่างนี้ว่ามีสี่ขาเรียกว่าโต๊ะนี่คือสัญญาเห็นเดินเดินมาสองขา นี่เรียกว่ามนุษย์นี่คือสัญญาเห็นเดินมาสี่เท้านี่สมมุติกันว่าเป็นสุนัขเป็นเสือเป็นสิงโตนี่สมมุติว่าเป็นคุณทีนี่สมมุติว่าเป็นอาจารย์
ครับ
การจำได้หมายรู้เรียกว่าเป็นสัญญานะครับอันนี้อาจารย์เอาหลักธรรมมาพูดเลยนั้นในเรื่องของการตัดสัญญากรรมอาจารย์ก็คิดว่า เป็นกรณีอย่างหนึ่งเป็นนิยามอย่างหนึ่งนะครับที่ ใครมีกรรมต่อกันก็แล้วแต่ มีอะไรต่อกันก็แล้วแต่ซึ่งมีสัญญาติดกันมาในอดีตคือความจำได้หมายรู้เข้าใจไหมครับแล้วตัดมันออก นะครับตัดออกในที่นี้อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเขาจะโหสิกรรมหรือเปล่าเข้าใจไหมครับคือการตัดสัญญากรรมกับการโหสิกรรมเนี่ยรายละเอียดมันต่างกัน
ครับ ครับ
ถ้าโหสิกรรมก็คือต่างฝ่ายสองฝ่ายรู้กันแต่ตัดสัญญากรรมในอีกฝ่ายอาจจะไม่รู้ก็ได้
รู้กัน อืม
และเราขอตัดสัญญานั้นเสียด้วยตัวของเรา เรามีสัญญาผู้นี้เราจำมันโอ้ยเครียดแค้นมันเครียดแค้นมัน
ครับ
ฉันขอตัดไม่แค้นมันแล้วแต่ไอ้คนนั้นอาจจะไม่รู้ก็ได้เข้าใจไหมครับนี่คือตัดสัญญากรรมในความเข้าใจของอาจารย์นี่การตัดสัญญากรรมจริงๆในหลักการปฏิบัตินั้น
อืม ครับ
ต้องปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติขั้นสูงถ้าตามหลักปฏิบัตินั้นก็คือการเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานคือการเข้าอรูปฌานเป็นฌาน8เป็นสำคัญถ้าจะจัดโดยสิ้นเชิงเลยต้องเข้าถึงฌาน9ฌาน9ก็คืออะไรครับสัญญาเวทยิตนิโรธนิโรธคือการดับดับอะไรดับสัญญาเวทนานี่คือการตัดสัญญากรรมอย่างแท้จริงและถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาอยู่ที่การปฏิบัตินี่อยู่ที่ว่าผู้ใดจะทำได้ต้องผ่านรูปฌาน4นะครับรูปฌาน4ก็คือ ปฐมทุติตติจตุตฌานหลังจากนั้นเจริญจิตเข้าสู่ อรูปก็คือละรูปแล้วไม่หลงในรูปต่อไปยังติดในอรูปอยู่เมื่อติดในอรูปเราก็ละในอรูปละในอรูปละอะไรละความว่างเปล่า ละความนึกคิดละจิตวิญญาณสิ่งที่ละเอียดในความนึกคิดนั้นมีอยู่เราก็ละหมดเมื่อละหมดแล้วสุดท้ายมันเหมือนกับว่าเอ๊ะ เรามีสัญญาหรือไม่มีสัญญาหนอเป็นอยู่หรือตายแล้วหรือดับไปนี่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นฌานขั้นที่8ซึ่งอาจารย์บอกเลยตรงนี้เป็นภาคปฏิบัติล้วนๆผู้จะปฏิบัติจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานได้นั้น ต้องผ่านการปฏิบัติในเรื่องของกสิณ10มาก่อนนะครับถ้าผู้ใดไม่ผ่านในเรื่องของพื้นกสิณก็คือรูปฌานนะครับรูปฌานจะไม่สามารถเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานได้เพราะนั้นจะไม่สามารถตัด กระแสสัญญาได้เพราะนั้นจะตัดกระแสสัญญาได้ท่านต้องมีพื้นปฏิบัติในเรื่องของรูปฌานมาก่อนผ่านรูปฌานแล้วต้องเข้าสู่อรูปฌาน4แล้วเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญาจนะฌานเข้าขั้นนี้แล้วยังไม่สนิทจะให้สนิทเลยดับโดยสมบูรณ์ชั่วขณะตัดสัญญาเวทนาชั่วขณะต้องเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธคือฌานขั้นที่9ผู้จะเข้าขั้นนี้ได้นั้น มีอยู่2ประเภทครับ คุณทีทราบไหมครับคือท่านใดจะเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธได้เต็มกำลังก็คือพระอนาคามีกับพระอรหันต์นี่ครับอาจารย์ให้ความรู้ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสัญญาตรงนี้ได้อย่างเด็ดขาดแท้จริงคุณต้องเป็นพระอนาคามีกับพระโสดาบัน
ครับ อืมครับ พระอรหันต์ ครับ
โทษประทานโทษครับพระอนาคามีกับพระอรหันต์นะครับพระโสดากิตาคามียังเข้าไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นเรื่องบางอย่างที่หลายคนไม่รู้ถ้าได้ขั้นนี้แล้วเรียกว่าสำเร็จปฏิสัมภิทายานสำเร็จสัมภิทายานก็คืออภิญญา6นะครับสำเร็จอภิญญา6เมื่อสำเร็จปฏิสัมภิทายานอภิญญา6แล้วจะมีความสามารถพิเศษ
พระอรหันต์ ครับ
ก็คืออัฏฐ ปฏิสัมภิทานะครับธรรมปฏิสัมภิทา นิรุตติปสิธัมพิทาและปฏิภาณปฏิสัมภิทานี่เป็นอัศจรรย์ความรู้ผู้ได้สำเร็จปฏิสัมภิทาญาณเมื่อตัดสัญญากรรมได้แล้วเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธแล้วมีความสามารถพิเศษรู้อรรถรู้ธรรมรู้เรื่องราวธรรมะยาวมาหดเหลือนิดเดียวให้คนเข้าใจได้อัศจรรย์
อืม ครับ
ธรรมะนิดเดียวขยายให้ยืดยาวให้คนได้เข้าใจ เป็นมหาศาลอัศจรรย์นะครับรู้ข้อธรรมทุกอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ที่มีอยู่บนโลกและไตรโลกนี่อัศจรรย์นะครับนิรุตติรู้ภาษาหมดเลยนี่คุณทีนะครับ
ครับ
ภาษาไทยก็รู้เยอรมันก็รู้ภาษาเขมรก็รู้
อืม อืม
เห็นนกจุ๊บจิ๊บรู้เลยว่านกคุยอะไรกันเห็นสุนัขเดินมามันร้องกันนี่เป็นอะไรนี่เป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาเป็นหนึ่งในปฏิสัมภิทาญาณ4นะครับประการสุดท้ายคือ
ครับ
ปฏิภาณปฏิสัมภิทาก็คือมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมอันเยี่ยมใครพูดอะไรใครสอบถามอะไรจะรู้ทะลุปุโป่งนี่คือปฏิสัมภิทาญาณแท้จริงอันนี้อาจารย์บอกเลยว่าที่อาจารย์บอกเสมอว่าสายของอาจารย์ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท่านเดินสายปฏิสัมภิทาญาณอาจารย์จึงนำเหล่าศิษย์เดินตามทางนี้จึงเป็นวิธีการแนวทางอันหนึ่งยังไม่ถึงเต็ม 100% แต่เราก็ปูพื้นฐานในการปฏิบัติเข้าสู่ปฏิสัมภิทาญาณซึ่งเป็นบาทพื้นฐานตั้งแต่รูปฌานอรูปฌานเข้าสู่การตัดสัญญากรรมเนวสัญญานาสัญญาจตนะฌานเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธแล้วเข้าสู่ปฏิสัมภิทาญาณอย่างเต็มสมบูรณ์นี่อาจารย์เอาความรู้รู้สึกว่าจะลึกหน่อยมาให้ทราบว่าบางท่านไม่ทราบพื้นว่ามันเป็นมาอย่างไรอย่างน้อยให้ความรู้ถ้ารายละเอียดใครอยากรู้ลึกกว่านี้ต้องเข้ามาศึกษานะครับยินดีเลยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับสำหรับ ประเด็นตรงนี้ที่มีคุณผู้ชมถามกันเข้ามานะครับแล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปว่าผู้ที่จะสำเร็จขั้นปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยก็จะต้องเป็นระดับพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์
ใช่ อรหันต์สองประเภท
ในกรณีที่เราจะตัดสัญญากับใครสักคนหนึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสมมุติว่า ผมมีเรื่องขุ่นเคืองกับนายก
ครับ
นะครับแล้ว ผมสามารถตัดสัญญากรรมได้แต่นายก ยังขุ่นเคืองกับผมอยู่อันนี้ถือว่าจะขาดจากกันได้ไหมครับ
ตัดไม่ได้ครับเพราะในกอยังแค้นอยู่
อืม
แม้เราจะไปนั่งตัดแต่ในกอยังแค้นอยู่
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถเข้าถึงปฏิสัมภิทาญาณนะครับเข้าถึงปฏิสัมภิทาญาณก็คือ
ครับ
เนวสัญญานาสัญญาชนะฌานนะครับ เข้าสู่เขาเรียกการปฏิบัติในขั้นสูงนะครับเป็นกระแสอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัตินะครับผู้ที่คิดทำร้ายคุณทีไม่สามารถทำร้ายได้ด้วยบุญบารมีในการบรรลุธรรมเป็นการตัดโดยฝ่ายเดียวด้วยอาศัยบารมีธรรมแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังแค้นอยู่
อืม ครับ อืม อืม
ก็มีอยู่อาจารย์ยกตัวอย่างสมัยในอดีตนะครับพระสารีบุตรนั่งบำเพ็ญธรรมอยู่ในถ้ำ นะครับสุขระอาขาตา มียักษ์ร้ายตนหนึ่งในอดีตก็มีกรรมกับพระสารีบุตรมาก่อนเอากระบองเนี่ยทุบตีศีรษะพระสารีบุตร
อืม
นะครับสารีบุตรออกมาจากสมาบัตินิโรธสมาบัติเอ๊ะมันทำไมเจ็บเจ็บศีรษะเจ็บเบาๆ <laughs> แต่ปรากฏว่าจริงๆถ้าไม่ใช่พระสารีบุตรเป็นคนธรรมดาจะต้องจมลงไปหลายโยชน์ในพื้นดิน
ครับ
นี่ก็คือกำลังจากการปฏิบัติเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธนิโรธสมาบัติได้คุ้มครองก็คือเป็นการตัดสัญญากรรมชั่วขณะ
ครับ
ทำให้บุคคลที่มีกรรมพัวพันไม่สามารถจะส่งกรรมโดยสมบูรณ์ 100% กับเราได้นี่คืออันนี้ซึ่งไม่เหมือนกับอโหสิกรรม
อืม ครับ ครับ
อโหสิกรรมก็คือไม่ต้องเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธหรือเนวสัญญานาสัญญาจตนฌานใดๆเลยเพียงแต่หาทางผูกมิตรไมตรีกับผู้นั้นเขา
ครับ
แล้วให้ผู้นั้นเขายินดีเห็นดีเห็นชอบอโหสิกรรมให้แก่เรา
ครับ
ก็สามารถจะตัดสัญญาความโกรธแค้นหรืออริที่มีกันในอดีตได้นะครับซึ่งอันนี้ต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ต่างกันนะครับการตัดสัญญากรรมกับอโหสิกรรมนะครับอโหสิกรรมนี่ก็ต้องมีการยินยอมอโหสิกรรมให้กันทั้งสองฝ่าย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ครับแล้วในกรณีศึกษาของบุคคลที่อาจจะกำลัง มีปัญหาไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานจากบุคคลในครอบครัวหรือ ญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราขออโหสิกรรมเขาแล้วด้วยการเปล่งวาจาออกมาใช่ไหมครับอาจารย์แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เปล่งวาจารับกลับมาเพื่อบอกว่าอ่ะอโหสิกรรมให้
ครับ
แต่ทำลักษณะท่าทีพยักพเยิดว่าอ้าวให้อภัยยกโทษให้แบบนี้ถือว่าอโหสิกรรมกัน
ครับ
สำเร็จสมบูรณ์ไหมครับ
ได้ถ้าแม้เขาไม่ได้พูดแต่บางทีเขาอาจจะเขินด้วยมีทิฏฐิ เช่นเราไปทำอะไรให้เขาขุ่นข้องหมองใจก็แล้วแต่บอกที่เราทำอะไรกับเธอไม่พอใจอย่าถือโทษเราเลยนะไอ้เพื่อนก็จะบอก ด้วยมาวาจาดังๆก็อาจจะอาย
ครับ
ทำเป็นเสียไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเขายอมรับแล้วก็จบกัน
อืม ครับ อืม
นี่อโหสิแล้วหรือว่าอโหสิกรรมมันง่ายกว่าตัดสัญญากรรม
ครับ อืม
คืออยู่ที่เราทำให้เขายินยอมอย่างไรที่จะไม่ผูกกรรมผูกเวรกับเราตัดกันว่าวิธีการของอาจารย์คือการเจริญเมตตาภาวนาการปฏิบัติจิตเมตตาจนสั่นสะเทือนเข้าถึงจิตวิญญาณอันนี้พูดถึงวิญญาณนะถึงจิตวิญญาณภายในของเขาทั้งเป็นมนุษย์และอมนุษย์เมื่อเขาได้รับกระแสเย็นจากเราเห็นหน้าเราก็เมตตาเห็นไหมฮะเจริญเมตตามนุษย์ก็รักเทวดาก็รักพรหมก็รักเปรตผีสางเทวดาก็รักเมื่อรักแล้วเขาก็ไม่โกรธเราจะทำร้ายเห็นมันแล้วสงสารนี่ก็เกิด
ครับ
อโหสิโดยปริยายทำให้กรรมนั้นหมดสิ้นซึ่งกันนี่เป็นเหตุอันหนึ่งที่อาจารย์นำเรื่องของเมตตาภาวนามาใช้เป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่การตัดกรรมขั้นต้นจนไปถึงขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน
อืม
จนถึงขั้น สูงซึ่งเราสามารถปฏิบัติในการเข้าสู่นิพพานได้เพราะฉะนั้นการจะเข้าสู่นิพพานได้จะต้องผ่านรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ผ่านเนวสัญญาณสัญญาชนะฌานถึงจะสามารถเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตได้เจริญปัสนาญาณต่อไปนะครับ
ครับอาจารย์ครับในทางกลับกันการขออโหสิกรรมถ้าหากว่า เราขออโหสิกรรมเขาแล้วแต่เขาไม่ยินยอมที่จะยกโทษหรืออโหสิกรรมให้กับเราอีกฝ่ายหนึ่งก็กลัวว่าจะต้องเป็นการผูกเวรจองเวรกันไปในภพภูมิหน้าชาติหน้าเงี้ยครับอาจารย์เราจะทำยังไงได้ครับรวมไปถึงการที่เราบอกว่าบางครั้งบางทีเราไปทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดขุ่นข้องหมองใจแล้วกลัวว่าเขาจะคิดไม่ดีไม่ร้ายเช่นการแช่งชักหักกระดูกกลัวครับอาจารย์ครับทำยังไงดีครับ
ครับ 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 เราเนี่ยต้องการจะไม่ผูกจิตกับเขาแต่เขาไม่ยอมเขาผูกกับเราเราก็พยายามว่าโอ้จะขอโทษจะโหสิอีกฝ่ายนึงไม่รู้ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติฉันจะจองเวรจองกรรมแกทุกภพทุกชาติในกรณีอย่างนี้อาจารย์บอกเลยว่ามันไม่จบสิ้น ไม่จบสิ้นเพราะอะไรแม้เราจะไม่ได้ผูกจิตผูกใจกับเขาแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งโกรธแค้นยังติดตามเราอยู่กรรมนี้ไม่จบสิ้นวิธีแก้ทำอย่างไร เราทำความดีให้มากที่สุด การทำความดีความดีจะคุ้มครองเราเหมือนอาจารย์ให้ศิษย์อธิษฐานเสมอเราจงเป็นเกาะแก้วกำแพงแก้ว 7ชั้น9ชั้นคุณทีจำได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับจำได้ครับ
อาจารย์ไปที่ไหนจะให้ลูกศิษย์อธิษฐานอย่างนี้ทุกครั้งเข้าใจไหมครับนี่คือป้องกันไว้เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำความดีไม่ต้องกลัวหรอกคนคิดไม่ดีต่อเราอาจารย์สอนลูกศิษย์เสมอให้ทำจิตเราเหมือนกระจกใสสะอาดบริสุทธิ์ดวงอาทิตย์จากร้อนแรงสักเพียงใดส่องมากระทบจะสะท้อนกลับหมดถ้ากระจกหรือใจของเรานั้นขุ่นมัวด้วยโคลนตมมันก็จะดูดซับความร้อนนั้นเพราะนั้นตรงนี้เองที่จะนำมาสอนศิษย์เรื่องการทำจิตของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อป้องกันเพศภัยจากความอาฆาตมาร้ายของเราผู้เป็นอมิตรศัตรูที่มีมิจฉาทิฏฐิเพราะนั้นวิธีป้องกันคือตรงนี้นะครับเป็นเคล็ดและเราป้องกันได้ด้วยอำนาจบุญความดีจะคุ้มเราใครคิดร้ายต่อเราก็จะมีอันเป็นไปนะครับด้วยอะไรเราไม่ได้ทำเขาเลยความคิดของเขามันจะย้อนกลับตัวเขาเอง
ครับ
นะครับอันนี้คือวิธีการแก้นะครับ
ไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะครับคิดดีทำดีแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานเป็นคนดีทุกลมหายใจเข้าออกเท่านี้เองนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าอำนาจมืดหรือว่ามนตราอะไรต่างๆที่จะมากล้ำกลายตัวเราขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณนั้นได้ทำดีหรือปฏิบัตินะครับในสายทางแต่ละที่คุณได้ไปเรียนรู้มานะครับเท่านี้เองคุณก็จะสามารถรอดพ้นหลุดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆที่จะมาทำให้คุณนั้นต้องตกต่ำลงไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับในจุดนี้ก็ได้ทราบกันไปนะครับสำหรับคำถามที่ฝากกันเข้ามาจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้า SMS ของคุณผู้ชมที่ส่งกันเข้ามารวมไปถึงเปิดรับสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราสดๆในรายการด้วยครับ
ถ้าไม่จุดธูปเทียนจะได้บุญหรือไม่
ด้วยพลังใจ